อืม
เงี้ยวันละชั่วโมงครึ่งวันละชั่วโมงครึ่ง
หมายถึงว่าให้เราไลฟ์อะเหรอ
เออไลฟ์ไปเลยเปิดไลฟ์เลยแบบผมอย่างเงี้ย
พอเราโอเพนก็จะมีคนเข้ามาพูดคุย
ทีแรกผมก็ทำไม่เป็นหรอก
ใช
คนที่เข้ามาก็จะบอกว่าอาจารย์ทำแบบนี้สิอาจารย์พิมพ์แบบนี้สิอะไรอย่าง
อื่ม
ใช่ก็จะมีคนคนแนะนำ
เงี้ย อืม
พอแนะนำเราก็พอเป็นอ๋อก็จะดีขึ้นเราจะเข้าใจ
อ่าแล้วค่อยๆปรับไปเรื่อย
ก็จะเจอเทพบุตรคนใหม่ที่เขามาแบบนะ
อ
ๆอันืนี้อันนี้มุมของแนนนะอ่ะมุมของผมก็เป็นว่าเหมือนแบบมีแนนเข้ามาแบบเนี้ย
ม
อืม
เพราะว่าคนอื่นเขาไปดูห้องอื่นหมด
อืม อืม
ไปดูแล้วเสียค่านู่นค่านี่ดูแล้วไม่จริงใจเขาชอบกันไง
ค่ะ
เขาไม่ชอบห้องนี้ห้องนี้พูดตรงๆอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
หนูชอบตรง
ใช่ห้องนี้ห้องนี้เหมือนแบบคุยกับคุณพัทแบบเนี้ยเมื่อสักครู่ก็คุยกับคุณพัทบอกว่าห้องนี้ประหลาด ของเราแนะนำดีๆก็ไม่ฟังไปฟังอะไรก็ไม่รู้เงี้ย พอมีปัญหาเครียดกลุ้มใจก็อารมณ์ประมาณว่า อยากปรึกษาอ่าพอเราให้คำปรึกษาก็หายไปอีกแบบเนี้ย ก็หลายคนไปเสียรู้ห้องอื่นมาแบบเนี้ย สุดท้ายก็กลับมาหาเราแบบเนี้ย อันอันส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกผมผมก็เป็นห่วงว่าพอไปแล้วอ่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้เสียหายอะไรคุณก็ไปเถอะ ผมก็ยินดีให้ไป
สวัสดีครับ หายไปนานครับ
ครับ กลับมา บอลแบง
สวัสดี
ๆใคร
คอกแหละ
ใครจะหวัดดีเอ่ย
อ๋ออีกยุทธหนึ่ง
คนไทยเปิดสองยูเอสค่ะ
อ๋อ
ซินแสไชยดูดวงจีน
กสินไชยพยากรณ์
แล้วก็ซินแสไชยพยากรณ์เอ่อเป็นสองเครื่องพร้อมๆกัน
อืม
ก็คือเปิดอีกเครื่องเก็บชั่วโมงด้วยอย่างเงี้ย
อืม แล้วอาจารย์สบายดีไหมคะ
โอ้เหนื่อยครับผมผมที่ผ่านมาหนึ่งเดือนนี่ อยู่กับญาติ วุ่นวายสารพัดวุ่นวายไม่รู้จะวุ่นวายยังไง
ค่ะดีดีว่า เราย้ายมาอยู่ตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดศูนย์กลางที่จะไประยองไปรับ พี่ชายคนโตไป หาพี่ชายคนรองที่ อะไรนะสุขสวัสดิ์เหรอ
อืม
สุขสวัสดิ์
อืม
ชลบุรีปากท่อเนี่ย
แล้วก็ มาพามาหาพี่สาวคนเล็ก
อืมที่ที่กาญจนา
ที่กาญจนาแล้วก็เพื่อนรวมแก๊งกันพากันไปทำบุญ
อืม
อืม
ไป ไปไหว้พระไปทำบุญกัน เป็นแบบนี้
เพราะว่าไม่เคยรวมญาติไง ผมก็เป็นคนรวมพี่ๆเข้าหากันอะไร
ค่ะเพราะพี่ๆแต่ละคนก็
อ่ะ
อายุก็เยอะมาก
หกเจ็ดสิบแล้วอะ
อื
เยอะแล้วก็สุขภาพแต่ละคนก็มีโรคกันหมดเลยทุกคน
ม
ล่าสุดพี่ชายคนโตเขาหกล้ม
ก็ไปเดิน
ตาตาเขียวปุดเลยเนี่ย
อืมอืม
ไปเดินตลาดแล้วก็วูบ
แล้วก็ความดันขึ้นวืบ
อืม
แล้วก็ล้มลง
มันร้อนด้วย
คุยเลย
อ่า
ค่ะ ก็เลยต้องไปรับรับมาเพื่อมาอยู่กับลูกสาวคนเล็กแล้วก็เจอพี่ๆคนนั้นน้องๆคนนี้
ลูกสาวคนเล็กอยู่สมุทรสาคร
ค่ะ
จากระยองไปสมุทรสาครอย่างเงี้ย
อืม
เลยไม่ว่างเลยผมอะ
สุดยอด
เรื่องของญาติทั้งนั้น
สุดยอด
<laughs>
บอกว่าเชงเม้งว่ารวมญาติอันนี้ยิ่งกว่าเชงเม้งหลายเท่า
อืม
หนูก็มีหนูมีแค่พ่อกับลูก
ค่ะมีแค่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เสาร์ลูกอาทิตย์พ่อ
ก็ดี
ค่ะ
หมดพอดี <laughs> อย่าว่าแต่คนอื่นเลยเราเองก็ไม่มีเวลา
อืม
นั่นสิ
อืม
แล้วจะปรับยังไงอะ
ทีนี้ ใช่กำลังจะพูดคำนี้เลย
ทำยังไงแนนจะมีวิธีปรับให้ตัวเองบ้างมั้ง
อืม
ไม่ถ้าเราถ้าถ้าอีกฝ่ายเขาอยากเจอเราจริงๆอ่ะมันไม่ยากหรอกอาจารย์ แต่ถ้าเขายังทำทรงอยู่แบบเนี้ยก็ปล่อยให้เขาทำทรงไปก่อน
ค่ะ
นั่นก็มองว่า ถึงเวลานั้นก็จะพอเองอ่ะอืม
อืมอืม
นั่นก็ไม่ฝืนไม่ฝืนใจตัวเองนะคือ ถ้ามันชอบมากก็ชอบไปอะไรเงี้ย
หมายถึง ตัวของแนนน้อยเนี่ย
ตัวของแนนเองอ่ะก็คือถ้าแนนชอบเขามาก ก็ชอบเขาไปเฝ้าเขาไป เดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันพอมันก็จะหยุดเอง
อืม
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 มันก็เป็นการการจบของความรักทุกๆครั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะมันก็จะเป็น process เนี้ยที่แบบ
อืม
มีความรักตอนแรกก็เออชอบเขามากนู่นนี่นั่น
อืมพูดอย่างนี้เอาดวงมาดูใหม่เดี๋ยวมา
เนี้ยค่ะ <laughs>
เพราะอาจารย์จำไม่ได้
มา หัวสมองผมตอนนี้ว่างไปหมดแล้วเนี่ย
ว่างอาจารย์จะ
อาจารย์ดูเหนื่อยมากอ่ะซินแสดูเหนื่อยอ่ะ
แล้วก็ไม่เหนื่อยหรอก เวลาผมทำงานเนี่ยมันมีพลังตลอดแหละ
ถ้าได้ได้พูดคุย
คือถ้าเกิดได้คุยอ่ะไม่เหนื่อยผมอ่ะ
ค่ะได้
เอาง่ายๆผมเป็นโรคจิต
อืม
เวลาอยู่เฉยก็เหนื่อย
อืม
แต่พอพูดถึง
อืมได้พูดได้คุยได้แนะนำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น เหมือนแบบ เหมือนพระอ่ะเหมือนพระ ถ้า
อืม
ต้องชอบสวดมนต์อะไรแบบเนี้ย อืม อันนี้เป็นซินแสที่แบบชอบแนะนำก็ ก็จะชอบแนะนำเลย อ่ะสองห้าอะไรนะ
สองห้าสองหนึ่งครับ
สองหนึ่งเดือนคะ
เดือนมีนาคมค่ะ
ก็ผ่านมาแล้ววันที่เท่าไหร่เอ่ย
สิบห้าค่ะ
เวลาล่ะคะผู้หญิง
เวลาห้าโมงเย็นห้านาทีค่ะ
สิบเจ็ดผู้หญิง อืม
อืมคุยเสียงดังจังเลย
ฮะ
เนี่ย
คุยนางดีอย่าง คุยนาง
เนี่ยจะมาแล้วเนี่ย
จะมาแล้ว
คุย
เพราะว่าเพราะว่าดาวมารดาวศัตรูเราอ่ะ มันกำลังจะถอยไง คือ
อืม
อืม
เป็นอย่างนี้ อ่าแนนจำได้ไหมดวงของแนนเป็นคนธาตุอะไร
ธาตุดิน
อืม
ไม่ใช่เจ้าชะตาจริงๆเลย
ธาตุประจำตัวจริงๆคือคนคนธาตุไฟ
ไฟนะคะ
ธาตุไฟ
แต่ไฟของแนนเนี่ยมันเป็นไฟที่แบบ มีพลังในเรื่องเกี่ยวกับ การระบายการถ่ายเท อารมณ์ประมาณเหมือนแนนเนี่ย นิสัยเหมือนฮีเตอร์นึกออกไหม
อืม
ที่มันแบบชอบทำให้ร้อนอยู่ตลอดเวลาหาเรื่องให้ตัวเองวุ่นวายหาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็เป็นคนที่แบบตัดสินใจเร็วทำอะไรเร็วอันนั้นเป็นเรื่องดีนะอันนั้นเป็นเรื่องดี แต่ว่าในดวงพื้นดวงเราก็บอกว่าพี่น้องเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยดี นะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้าน และอีกอย่างพอเรามีคนสนิทมีพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอ่ะเราก็ชอบไปช่วยเหลือเขาไง
อืม
แต่พอเราไปช่วยเหลือมันกลายเป็นทำบุญคุณคนไม่ขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นดวงเนี้ยไม่แนะนำให้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครอะไรเงี้ย
อืม
สวัสดีครับคุณลิลลี่
สวัสดีค่ะ
หายไปนานเลยใจเป็นสีเทาละ
Thanks Lily and Lily for sending the heart me gift.
ครับ ผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะถามอะไรกดหนึ่งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมคุยกับคุณแนนแป๊บหนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้นพอพื้นดวง
ใกล้ สิบเค แล้วค่ะ
ขอบคุณ
อ๋อ
อื
ครับ
ขอบคุณ
ม
คุย
นี่คุณพัดก็ช่วยกด กดใจให้
เมื่อกี้ส่ง
อ่ะเพราะฉะนั้นโดยโดยความหมายตามพื้นดวงอ่ะถ้าจากพื้นดวงเนี้ยเขาบอกว่ารวยเพราะช่วยคนอื่น
อืม
แต่ช่วยแบบช่วยเลยนะช่วยแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะเรามาเหมือนเราทำบุญให้กับวิญญาณสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรอะไรอยู่บ่อยๆแบบเนี้ยเขาบอกถ้าดวงเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการให้แบบเนี้ยอานิสงส์มันจะกลับมาแต่เขาไม่ให้ช่วยเหลือโดยตรงกับคนนะ
อืม ค่ะ
หรือถ้าเกิดจะมีแฟนหรือมีคนรักเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราเนี่ยชอบกับใครเนี่ยโดยตรง
อืม
เนี่ยงงคำคำที่ผมอธิบายไหม
ชอบชอบ
Thanks Lily and Lily
ไม่ได้ให้ชอบกับใคร
for sending the donut gift.
โดยตรง
อ่ะหมายความว่าถ้าเกิดเราอ่ะรู้จักนายเอ ที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยแล้วเราอะไปรักเขาแบบเนี้ยไม่ดี
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเราอ่ะมีเพื่อนเป็นนายเอเนี่ยแต่เราอ่ะให้ความช่วยเหลือนายเอโดยที่เขาไม่เราไม่ได้รักเขาอ่ะอันเนี้ยมันจะกลายเป็นความรักที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นโดยพื้นดวงของแนนเนี่ยตั้งธงว่ารักใครไม่ได้
อืม
แต่ตั้งธงว่าที่จะช่วยใครก็ได้เหมือนที่เราอยู่กับพ่อแบบเนี้ย
อื
จริงๆถ้าเกิดมาดวงเราดวงเราที่ขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่าถ้าเราไม่ได้อยู่กับพ่อเนี่ยเราจะฟุ้งซ่าน
ม
เพราะว่าตามพื้นดวงกับพ่อเป็นคนที่คอยช่วยคอยทำให้เราเนี่ย happy หรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ซีเรียสกับชีวิตมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยละ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นคนโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินหาทองตามที่ผมเคยดูให้ไงจำได้ปะ
ค่ะ
อืม นั้นตอนเนี้ยตอนเนี้ยดาวอายุโคจรเนี่ยถ้านับตามปีจริงๆเนี่ยมันยังอยู่ที่ปีมะเสงอยู่ มันยังอยู่ที่ปีมะเสงอยู่เพราะว่าเราเพิ่งเข้าปีมะเสงเมื่อมีนาคมถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเข้าเต็มเต็มดวงเลยเป็นสี่สิบเจ็ด เดี๋ยวพอมีนาปีหน้ามันจะเป็นสี่สิบแปดก็คือรอบที่สี่
สี่รอบ
อืม
ถ้าครบรอบที่สี่ปุ๊บเนี่ยดาวเขาเรียกดาวเสวยดาวอายุโคจรของเราเนี่ยจะไปตกอยู่ที่นักษัตรตัวหนึ่งเขาเรียกว่าจอ จอตัวเนี้ยมันอยู่ในสังกัดของของเขาเรียกตรีโกณทำมุมอะ องศาของธาตุไฟ แต่ว่าจอตัวเนี้ยเขามีสรรพคุณในเรื่องเกี่ยวกับการทำไฟที่มีอยู่เนี่ยให้ดับ
อืม
Thanks ซินแสไชย for sending the rose gift.
นั้นพอไฟมันดับปุ๊บเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินความรักของเราเนี่ยถึงจะบังเกิดเพราะที่ที่ผ่านมาดาวความรักของเราเนี่ยไม่เคยสำเร็จเลย เออที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะพูดถึงความรักที่เป็นหนุ่มสาวนะ
ใช่
ตั้งแต่
ค่ะ
แต่ว่ามันมีชดเชยในเรื่องกับคุณพ่อมาไงคุณพ่อกับการเงินนะของเราดีมาโดยตลอด
เลย อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่ทีเนี้ยพอมันพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักมันบอกไม่โอเค อยู่เป็นเพื่อนก็ไม่โอเคอยู่เป็นคนรักก็ไม่โอเคเพราะพออยู่เป็นคนรักอ่ะเขาหาว่าเราก้าวก่ายเขามันเป็นแบบ
ใช่
ดวงมันจะเป็นแบบนี้งั้นถ้าเกิดวันเนี้ยความรักของแนนที่มีอยู่กับนายมิสเตอร์เอเนี่ยนะครับมันก็จะแปลว่าเขามีความรู้สึกว่าเวลาเราจะไปคุยกับเขาอ่ะเหมือนเราจะไปก้าวก่ายเขา
อืม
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 เพราะฉะนั้นแนนต้องลดเรื่องนี้ลงแปลว่าทำเป็นไม่รัก
อืม
เฉย
แล้วก็ให้เขาร้องเพลงลีโอพุทธไป
เย้ สิบเค แล้ว
ขอบคุณค่ะ
รู้จักไหมเพลงลีโอพุทธอ่ะ
ลีโอพุทธ
ร้องร้องให้ฟังหน่อยอาจารย์
มามาไม่รักไม่รักไม่รักได้ยังไง
อันนี้แนนไม่ได้ทำใจใช่ไหมคะที่เขาจีบยาก
ใช่พอไม่ทำใจปุ๊บเขาก็เลยไม่เข้ามาไง เหมือนเราไปลบเล้าไปลบเล้าเขาอะ
อ่า
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นะถ้าเกิด สังเกตไหมตอนวันไหนที่เราแบบเราไม่เราไม่เราไม่วุ่นวายเรายุ่งอยู่แบบเนี้ยเขาก็จะพยายาม ทำไมเธอไม่คุยกับฉันอ่า
เข้าหา
ใช่
อ่าหนูก็งงเหมือนกัน
ดวงมันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นดวงเราอ่ะมันต้องเดินออกอย่าเดินเข้า
ใช่
งงมากพอแบบคือหนูเป็นคนตัดบทพอไม่คุย โอ้เทาซีหนูว่างง
แต่พอเราคุยเขาทำมันไม่สนใจ
ทำเป็นเออไลน์ไปชาติหนึ่งกว่าจะตอบ
อ่า
โอ้โห
อ่าแต่พอแต่พอเราเฉยปั๊บเอางานยุ่งเหรอครับ
อ่า
อ่า เอา
เออคืออะไร
จานร้องเพลง
อาจารย์ร้องเพลง
เอา
เอาไงกันแน่
ไม่ใช่เอางี้เอางี้โดยโดยพื้นดวงเอารูปแบบมันที่มันออกมาที่ผมเห็นเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นว่า ทุกครั้งนะครับทุกครั้งผมใช้คำว่าทุกครั้งนะหรือทุกคนน่ะที่คุยกับแนนเนี่ยสังเกตไหมเวลาเราไม่สนใจใครอะเขากลับมาหาเราทุกคนเลย
ค่ะ <laughs> ใช่อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับความรักนะทุกเรื่องทุกคนเลยเรื่องลูกค้าก็เหมือนกันพอเราไม่สนใจลูกค้าก็ถามจังเลยเนี่ยปัญหาของฉันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้จะได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อ่า
มันเหมือนแบบแนนมีหน้าที่หว่านหรือโปรยเสน่ห์หรือเรียกง่ายๆไปทำแค่ทำความรู้จักเขาเอาไว้ก่อน
อืม
เขาจะคิดถึงดวงเนี้ยให้ทำแบบนี้
แค่น่ารักของตัวเองพอ
นี่ใช่ใช่
อ่า
งานงานมาเต็มเลยค่ะอาจารย์โอ้โหมีแต่หนุ่มๆเอางานมาให้
ก็มันอยู่ที่ดวงนี้มันต้องเปิดตัวไงพอเปิดตัวปุ๊บ
เหมือนประมาณว่าแนนทำอันนี้ให้พี่หน่อยพี่แนนครับทำอันนั้นให้ผมหน่อยโอ้เดี๋ยวนะคะเรียงคิวกันนะคะค่อยๆค่ะ
อืม
ทำไม่ทัน แต่แนนอาจจะไม่ไปยุ่งกับใครแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไปตามไปจิกใครก็คืออยู่ใน
หรือ หรือไม่ก็
ถ้าเห็นแล้วอยากคุยบ้าง
ที่ของแนนนี่แหละ
หนึ่ง
<laughs>
<laughs>
อยากขึ้นมาคุยด้วย
ไม่มันอยู่ที่รูปแบบดวงไงรูปแบบดวงมันไม่เหมือนกัน คือเรื่องเนี้ยที่ผมพูดอยู่บ่อยๆดวงอ่ะมันเป็นกรรมที่เรา เขาเรียกอะไรเก็บเก็บเวลาของปีเดือนวันปัจจุบันมาแล้วมันก็ถูกประมวลเป็นรูปแบบมาแล้วมันก็เลยฟ้องว่าที่ผ่านมาในภพในชาติที่ผ่านมาเราเจออะไรหรือปัจจุบันเราเจออะไรแบบเนี้ยนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบของดวงซึ่งมันมันจะไม่เหมือนกันสักคนเลย
อืม
เพราะเวลาดูดวงกับซินแสไชยมันก็เลยเหมือนแบบเอ้าทำไมดวงฉันเหมือนกันทำไมไปทำแบบอีกคนหนึ่งไม่ได้เลย เพราะเนื้อหาเขาเรียกว่าลีลามันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เขาเรียกบทบาทของแต่ละดวงมันไม่เหมือน
งั้นต้องบริหารเสน่ห์
มันมีหน้าที่อะไปเขาเรียกไปยั่วให้หลงแล้วเดี๋ยวเขาก็เดิน
ใช่แล้ววิ่งหนี
อารมณ์ประมาณเหมือนแบบเนี้ยอ่าแนนถือลูกชิ้นอยู่นะฮะแล้วก็พอผ่านผ่านหมาที่มันอยู่ข้างทางอ่ะ
อ่า
มีหน้าที่แกว่งปุ๊บแล้วก็ใส่ปากมันจะเดินตามเลยแล้วก็ดึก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 อารมณ์ประมาณเออเฮ้ยเมื่อเมื่อไหร่จะเอาลูกชิ้นให้เรากินอย่างเงี้ยมันจะเป็น
อ่า <laughs> อ่า
แต่พอเรายื่นให้มันจะแบบ
โอ้ของตาย
อ่า จะเป็นแบบเนี้ย งั้นเวลาให้ทำไงนะพอให้เสร็จปุ๊บไม่อย่าไปสนใจมันมันก็จะแบบนั่งกินก้มหน้ากินเลย
อ่า
ความรักก็เหมือนกันถ้าเราไปไป พูดหรือบอกอะไรเข้าไปแล้วเราแบบพูดไปแบบไม่สนนะเขาก็จะคิดใหญ่เลยโหทำไมแนนต้องพูดอย่างนี้ทำไมคุณอะไรแบบเนี้ย
ใช่เหมือนกับ
แต่ถ้าเกิดไปบอกตรงๆแล้วรอคำตอบเขาก็ไม่ตอบไง
ใช่ถ้าหนูบอกว่า
อารมณ์ประมาณว่า ไม่อารมณ์
ลาอะไรนะคิดถึงหรือเป็นความรู้สึกจริงๆเขาก็จะดูเหมือนเราไร้สาระ
อ่าอารมณ์ประมาณเหมือนแบบ
อ่าแต่เออ
อารมณ์ประมาณเหมือนแบบทำไมเธอถามเธอแล้วต้องตอบเธอทันทีเหรอ
ใช
เหมือ่นเราไปเซ้าซี้เขาไง คือดวง
แต่เราจะอยู่เราจะอยู่แบบนี้กันใช่ไหมห้าเดือนแล้ว เราเราต้องคุยกันกี่นานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วก็คุยกับเขาไปพอคุยกับเขาไปก็แล้วแต่เขาจะคิดไง
อืม
หนูคุยแต่เรื่องงานอ่ะดูเขาชอบนะ
Online for sending the confetti gift.
ขอบคุณค่ะ
Thank Pat Healthcare Online for
แหม คุณ
อุ้
sending the
คุณพัด
ย
คุณพัดเร่งใหญ่เลย <laughs> จะคุยด้วย
มีคน มีลูกค้าแล้วเห็นไหมแนนเป็นแมวกวัก
อ่าอารมณ์ประมาณเนี้ยมันจะเป็นอยู่ประมาณเนี้ยดวงเราจะขึ้นประมาณ เนี่ยมันเป็นถ้าเกิดเราเราจะคุยอะไรกับใครหรือว่าเราเราคุยเรื่องดิวกับดิวงานลูกค้าแบบเนี้ย
อืม
แนนก็โทรติดต่อ confirm ไปแล้วก็บอกเอาชื่อแนนชื่อนี้นะดิวกลับเข้ามานะ แต่ว่า
อืม
ก็ไม่ไม่มั่นใจว่าจะมีเวลาว่างให้หรือเปล่าคือถ้าเกิดคุณไม่รีบติดต่อเราเราอาจจะแบบไม่มีเวลาคุยกับคุณก็ได้หรือคุณอาจจะต้องรอสายเรานานก็ได้คือแบบพูดเหมือนแบบให้เขาเห็นว่าเขาต้องติดต่อเราด่วนแบบเนี้ย
อ่า อ่าเหมือนเราก็มีตัวเลือกนะแต่ความจริงไม่มี
นี่ อ่ะอ่ะเขาเขาเรียกว่าเราเรา เราเราสร้างเราสร้างกิมมิคสร้างลูกเล่นเอาไว้
ใช่
นะครับพอมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความรักอ่ะเราเวลาเราคุยกับเขาอ่ะเราบอกว่าถ้าเกิดคุณจะเลยเวลาแบบนี้คุณคุยกับเราไม่ได้นะเขาก็จะโทรก่อนเวลาเนกอะไหมครับ
อ่า
เช่นแบบแนนจะกำลังจะแบบเดินทางแบบเนี้ยกำลังจะแบบออกรถเดินทางแบบ
อ่า
ในเวลาประมาณนี้ถ้าเกิดแนนบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ติดต่อเวลานี้เราจะไม่สามารถคุยกับคุณได้แล้วนะ เราจะไม่ว่างแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณโทรมาหรือคุณไลน์มาเราก็จะไม่
นี่
Thank Pat Healthcare Online for sending the rose gift.
สามารถตอบได้ เขาก็จะ โทรก่อนเวลาแบบนี้
อ่าม
คือีเทคนิค
คนกดดัน
ไม่ใช่คนคนนั้นทุกเรื่อง
อืม
ทุกเรื่องแบบนี้ ลองลองทำดูนะครับเป็นที่ผมบอกแล้วเดี๋ยวถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นดวงเนี้ยไม่พลาด
อืมครับ
เพราะอันเนี้ย ดวงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นวิธีการขุดบ่อล่อปลา
อืม
อ่าเหมือนแบบเราหว่านไปอะเนี่ยถ้าเกิดเราทำงานเราทำงานได้ดีกว่าคนอื่นถ้าคุณไม่จ้างเราก็ไม่รู้จะทำยังไงละเพราะคนอื่นคุณจะหาคนที่มีความสามารถเหมือนเราไม่ได้แล้วแบบ
อืม
สุดยอด
อืม <laughs>
อ่ะอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนี่
อ่า
ก็แนนก็ลองค่อยๆเปลี่ยนนะครับหรือบางทีคุยกับกัจจังแบบเนี้ยกัจจังถ้ากัจจังคุยกับแม่เวลานี้แม่ไม่มีเวลานะอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดแม่กลับมาแล้วแบบแม่แม่ไม่ได้พักผ่อนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะอาจจะมีข้อผิดพลาดอย่างอื่น
Thank พัด Healthcare Online for sending the rose gift.
แล้วก็บอกให้ เขาฟัง นั้นสังเกตไหมเวลาเราบอกลูกอะเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะเชื่อฟัง
Thank พัด Healthcare
แล้วเขาจะรู้
อืม
Online for sending the rose gift.
ดีเลยว่าอ่ะ เพราะเราเคยบอกไว้ว่าอันนี้ได้นะอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแนนต้องบอกกับกัจจังแบบ
อืมค่ะ
ผมเชื่อเลยเนี่ยต่อจากนี้ไปเนี่ยคืออย่างที่บอกอะถ้าต่อจากนี้ไปไม่รวยก็ไม่รู้จะทำไงละ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยช่วงช่วงยี่สิบกว่าปีร่วม ยี่สิบยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ดวงเนี่ยมัน
หนึ่งลิลลี่ค่ะ
โอเคครับ อ่ะดวงดวงเนี่ยดวงเนี่ยมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นหนี้มาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
เหมือนแนนจะเป็นหนี้คนอื่นมาโดยตลอดใช้เวรใช้กรรมอะไรแบบนี้
ขอให้รวยค่ะ
อืม
ตอนนี้มันหมดแล้วกำลังจะหมดเนี้ยรออีกรออีกประมาณหลังวันเกิดหน้า แต่ตอนเนี้ยระหว่างวันเนี้ยจนถึงก่อนวันเกิดอ่ะให้มุ่งมั่นตั้งใจอย่างที่ผมบอกแล้วเดี๋ยวชีวิตมันจะพลิกไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อืม มีอะไรจะถามไหมเดี๋ยวรอคิวอยู่
ให้หนูส่งอะไรเพิ่ม
ตอนเนี้ยในเป้าอ่ะในเป้าอ่ะมีอะไรเหลือ
อ่ามีอะไรเพิ่ม ปึ๊บไหน เอาอะไรดีนะนี่ แน่
อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะ ส่งแล้วก็อวยพรก่อน เหมือนเดิม
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อุ้ยนั่นเป็นแมวกวักน่ะเห็นไหม
ค่ะ แมวกวักก็
ปึ้ม
หันเข้ามากวักมันบ่อยมาก
Thank แนนน้อย for sending the hand heart gift.
ค่ะ
Thank
ขอให้อาจารย์หญิงกับซินแสไชย
น้อย for sending hand heart gift.
คุณพัก
สำเร็จทั้ง
คุณพักคุณพัก
การเงินการงาน
ค่ะ
ความรัก
ค่ะ
เอ่อ เงินทอง ไหลมาเทมาขอให้เฮงๆค่ะสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ ขอให้พรนี้กลับมาสู่แนนและครอบครัวค่ะ
ครับสา
แล้วก็คนที่ดูในไลฟ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุครับคนในไลฟ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สาธุนะคะ สาธุนะคะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยมันเป็นแมวกวักเนี่ยเห็นไหมมาเต็มเลย
จ้า
มาบ่อยๆนะคะแมวกวักเนี่ย
จ้า <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ